จนถึงณขณะนี้ อันนี้เป็นข้อหารือนะคะ ซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวเราคงจะไปว่ากันต่อ เดี๋ยวในการฟอร์มความคิดแล้วก็นำสู่การทิศทางที่เราจะเดินร่วมกัน แต่ณเวทีของพวกเราตอนนี้ เรามองว่าภาพฝันที่เราหวังกันไว้ไม่ไกลเกินเอื้อม เราบอกว่ามันมีแนวทางหลักๆเนาะเริ่มที่ตัวเราเองพัฒนาเครือข่ายพวกเราสร้างการเรียนรู้ร่วมกันซึ่งเมื่อกี้น้องวันก็บอกว่าจุดนี้เป็นจุดที่น้องวันพบว่ามันมีพลังมากนะคะ สร้างการเรียนรู้ร่วมกัน ผลิตสื่อคุณภาพซึ่งเมื่อกี้จะมีข้อกังวลเชิงเทคนิคจะผลิตยังไงจะไปสร้างครอบครัวอบอุ่นยังไงซึ่งรายละเอียดตรงนี้ก็อาจจะเป็นกระบวนที่เราต้องมาจูนมาเรียนรู้ร่วมกันจะทำไงครอบครัวจะอบอุ่น อะไรนะหลักคิดคุณธรรมในบ้าน สื่อสารเชิงบวกในบ้านพูดยังไงไม่ทะเลาะกันวิธีการเลี้ยงลูกแต่ละวัยชุมชนครอบครัว
ไม่เป็นเลยสักอย่าง
ใช่เหล่านี้เราก็มาเรียนรู้ร่วมกันไปไม่เป็นไรทำไปเรียนรู้ไปแต่ว่าณวันนี้สิ่งที่พบก็คือว่าเราเห็นแล้วแหละว่าเป้าเราคืออะไรนะคะแล้วทิศทางที่เดินต่อเดี๋ยวค่อยๆนะจูงมือกันเดินต่อไปดีไหมคะมันคงไม่ได้จบในวันนี้เนาะคงอีกหลายหลายช็อตหลายช่วง
แต่ว่าอาจจะต้องเจอกับอาจารย์
อาจจะกะละมัง <laughs> กะละมังใช่ไหมคะค่ะพี่อ๋อก็อยากเจอพวกเราอีกเอาละค่ะช่วงนี้นั่งนานละขอวางเอกสารทั้งหลายได้โปรดลุกขึ้นยืนจับมือกันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยรอบสักทีก่อนที่จะปิดเวทีตรงนี้แล้วก็ออกไปนะคะ
ตามที่ฝากกัน
เก็บงานเก็บงานเก็บงานเดี๋ยวเหยียบ